จ้า
มันไม่คิดถึงมากเลยไม่ได้เป็นรับฝนตกตอนแรกเตรียมรถแล้วจะขับเก๋งไปรับปุ้นปุ้นปุ้น กินแล้วเหรอลูกมีนมนานมหนูอะ
จ้า
กุ้งเหลือ3ตัวของหนูอะ เก็บไว้ให้หนูจ้ะ ก็หนูกินเหลือไว้
เสื้อมายังจ๊ะ
ยังเลยจ้ะฝนตกร้านปิดจ้ะ พรุ่งนี้จะไปซื้อให้นะจ๊ะ พรุ่งนี้ซื้อให้นะคะ
ค่ะ
มันมีกางเกงวอร์มสีดำขายาว
ยืมของพี่หยองก่อนมาได้ไหม
เสื้อ พี่อยากไปซ้อมเต้น
ว่าพรุ่งนี้จะได้ใส่
โอ้โห ไปแล้วร้านเขาปิดฝนตกไง ไปกับพี่หยองนั่นแหละร้านปิด ไม่ได้เสื้อก็เลยแวะกินหมูกระทะ <laughs> อุ้ย อร่อยนะสิ
ค่ะ
ว้าว <laughs> ตัวสุดท้ายที่แสนจะโอชะโอชา ฟินโอ้ย <laughs> คือกินไม่แท้ <laughs> มัมแหม่มมัมแหม่มเลยทิชชู่อยู่ตรงไหนตรงนั้นลูก กินผลไม้ค่ะลูกกินตัวนี้หรือจะกินตัวนี้ แตงโมก็มีนะแต่อย่ากินเลยเอากินเหรอ <laughs> อันนี้เปรี้ยวไปใช่ไหมแตงโมใช่ไหมคะโอเคค่ะ
มาแต่งตัวก็ให้มามีไปส่ง ที่โรงเรียน
พรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
ก็ พรุ่งนี้วันพุธเนาะพฤหัสศุกร์เนี่ยแค่2 วันวันที่1แม่ก็กลับมาแล้ว
กับสองมือพอ
จ้ะ
ค่ะ
เอาบุญเขาจ้ะ
เอากุญแจไว้
กุญแจก็เอาไว้นี่ เวลาหนูไปแต่งตัวก็ ชุดนักเรียนเดี๋ยวแม่จะรีดไว้ให้ รีดแขวนไว้ เวลาหนูจะใส่หนูก็ขึ้นไปเปิดกุญแจก็ใส่เอาเลย สองชุดพอดี
เอาโปะข้าวเลยไหมล่ะลูก
ไปซักเธอไปซักบ้านยาย
แม่ซักแล้ว เสื้อผ้าน่ะหนูก็ เวลาหนูเปลี่ยนหนูก็ขึ้นไปเปลี่ยนบนห้องแล้วก็เอาใส่ตะกร้าไว้เวลาแม่กลับมาเดี๋ยวแม่ซักเอง หนูก็
อันนี้จะเบื้องไหนเอา
ถอดใส่ตะกร้านั่นแหละไว้เวลาหนูเลิกเรียนมาไง แค่2 วัน
ต้องเยิ้มกว่านี้ไหมลูก อันนี้แหละ อย่าเยิ้มมากเลย กินจะแซ่บจะสวยแล้วสิอยากมันปา
โอ
ดโอ้้ยมันหอน
มันร้อนคำใหญ่แท้ ปากเล็กๆแม่
ขายของได้เยอะไหมคะ
มีคนบอกว่าหนูอ้วนขึ้น
โอ้ย
หนูอ้วนหนูไม่เห็นจะสูงให้เลย
เอา ตั้งแต่อนุบาลมันก็เห็นไหมนะขาหนูก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วนะขาน่ะ
สูง130
โน่นแหละอายุ15โน่นแหละหนูจะรู้เลยว่าหนูจะสูงไม่สูง
แต่ขาคนนี้เอาอยู่จะสูงอยู่เลย
จ้าขายาว
สมัยนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับกรรมพันธุ์เด้
ใช่
เกี่ยวกับการกันอยู่กันกินของเด็กจะสูงขึ้นแต่ว่าส่วนขาเขาได้ ในใจว่ามามีน่าจะทำเยี่ยมให้หนูกันนี้ <laughs> บ่นในใจมามีรู้
โยน
<laughs> หนูบอกแล้วมามีเอาเยี่ยมเยี่ยมมามีทำสุกไปนิดหนึ่งแหมคนว่าเห็นไหม <laughs> โอ้ยอร่อย เดี๋ยวข้าได้มามีทำเยี่ยมเยี่ยมให้ กว่านี้ แซ่บปะ แซ่บ
ชอบกินเขาย่ามเวลา
มันสิเป็นพายุ
มันจะตกเลยลูกตกอาทิตย์นี้มันตกถึงสิ้นเดือน
หนูกำลังนั่งอันกินอันเขากิน หมูอันผัดกะเพราอยู่ซื่อๆบุ้มลงมาบ่หูตัว
บอก30ผลจังสิหยุด พายุ
ถ้าเปิดฤดูกาลห้ามตกเด็ดขาด มันไม่ตกหรอก
มันจะเริ่มหยุดแล้ว ตัวเองไปเอาช้าเนาะ มันก็ได้มานิดเดียวตัว
ย่าไม่แบ่งดังเลย
ถ้าแบ่งได้แม่จะแบ่งให้อยู่แต่นี่มันแบ่งไม่ได้
โทษย่าเจ้าของดั้งหักจะโทษย่าใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ตอนเด็กๆหนูไม่ได้ดั้งแบบขนาดนี้ แต่น้อง หลานหนูดื้อน้องอเล็ก มันจับรีโมทไม่ได้มันฟาดดังดังดังแก๊ก
ดังแก๊กเลยใช่ไหม
นั่นจ้ะ
ย่าไปเอาดังให้ชา
ย่าไม่แบ่งดังให้หนู
ย่าไม่แบ่งดังให้ ดั้งหนูก็เลยหัก
ใช่ใช่ ย่ามีดั้งไหม นั่นดั้ง
ย่าก็ดั้งโด่งดีอยู่เนาะเนาะเนี่ยย่าก็ดั้งโด่งดี
ไม่ได้ไปเสริมเหมือนมามีรู้
อะไรคะลูก
น้องทุกคนเขายังว่าเลย ทำไม ดั้งไม่สวยเหมือนพี่สักคนเขาว่า
<laughs>
ลูกแม่มี12 คน
อืม
มีดั้งอยู่2 คน
ค่ะ
พี่ชาย
เออ
แล้วก็กับ
แล้วก็แม่
นี่
นอกนั้น
ไม่ดั้ง
เป็นอย่างนี้
<laughs>
<laughs> อย่างนี้แหละน่ารักแล้วเพราะว่าถ้าโด่งมาเนี่ยเราจะไม่ได้เสริมเติมแต่งลูกถ้าเราดั้งอย่างเงี้ยเราจะได้เสริมเติมแต่งมันจะได้เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
มันจะได้สวย
ใช่ <laughs> แม่ถามว่ามาทำอะไร หิวข้าวค่ะ
หิวข้าวค่ะเลยวิ่งมาหามามีจ้า
เลยมาหามัมมี่ โด่งกระดอกกระเดีย
ก็ลำดวนต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กพาไปขายของอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ไปขายลูกชิ้นย่าง ตัวตีเดียวซื้อเปอย่างนี้แหละให้
ค่ะ
ประมาณเที่ยงคืน พูดแจ้วแจ้วอยู่คนเดียวหน้าเซเว่น นอนอู้ยยุงทีนี้ ยุงเยอะ
<laughs>
สงสารก็สงสาร ย่าเมื่อไหร่จะพาหนูกลับบ้านเมื่อไหร่จะพาหนูกลับบ้าน
เหรอลูก
ยุงกัด
อืม
พาขายทุกวันทุกวัน อยู่ประมาณเกือบ2 เดือน สงสารก็เลยเอามาฝากลูกสาวเลี้ยง
อืม
เอาลงมาที่ขอนแก่นให้ลูกสาวคนเล็กเลี้ยงให้
ค่ะ
ยุงเยอะสงสารเขา พาเข้าบ้านตี 1เสียงเจ้าเจ้าเจ้าไปกับซาเล้ง
ไม่ร้องไห้ใช่ไหมไม่งอแง
หลานยางามบ่งามอยู่จ้า
ไม่งอแงไม่ร้อง มีแต่คนเอาของมาให้
หลานยางามอยู่จ้า
งามอยู่จ้าแต่บ่มี
เด็กคนนี้มีบุญป่ะเด็ก
ใช่
ดังจ้า
เขาช่างพูดไง ไปซื้อของอย่างนี้เขาก็ไม่เอาตังค์ด้วยส่วนมากจะซื้อนี่แหละแตงโมนี่แหละ
กินแค่ตะลึกก่อนลูก แล้วให้กินติ มันมีว่าอันมีแตงโมนะลูก ไม่ต้องกินหรอกเนาะมันปวดฉี่ไปกินพรุ่งนี้กินมันนะมันมัก
คนเขาขายของอยู่แถวแถวนั้นอ่ะมีอะไรเขาก็เอามา
ง่วงหลานตื่นง่ายปะไม่งอแงใช่ไหมเวลาตื่นโอ้ยเก่งแต่ว่า
ตั้งเวลา
บ๊ายบายฝันดีนะคะอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มามีพา
ตั้งเวลาไว้
ใส่สกิระบ๊ายบาย <laughs> ไปไหนอันนี้ บ๊ายบายค่ะจ้ายาย
ไปเด้อ